สวัสดีจ้า เตรียมตัวจะไปทำบุญนะจ๊ะ ปิดทองฝังลูกนิมิตจ้า สาธุนะจ๊ะ เป็นเงินที่เราแลกมาได้จาก TikTok นะจ๊ะ แต่เราแลกมาเป็นแบงค์ย่อยๆนะจ๊ะจ้า
นี่นะ เนี่ยนะ
จ้าเงินที่เราแลกจากของขวัญที่ FC ให้จาก TikTok จ้ะ เราก็จะเอาไปทำบุญฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันจ้า สาธุร่วมกันนะจ๊ะ
อ้าวโมทนาสาธุ
สา ธุ
จะโยมแม่อะไร
มาแล้วปูนก็มา
ก่อนได้จ้ะ
อนุโมทนาสาธุถ่ายรูปได้นะโยมนะ ถ่ายรูปกับแบงค์ที่เราติดกันไปได้นะเมื่อกี้
เขียนชื่อแล้วเอาไปใส่ไว้ในลูกนิมิตลูกแรก
เนาะ
ที่ทำมาเป็นครั้ง
ร่วมทำบุญกันต่อได้เนาะที่ดินตารางวาละบาท
สิทธิชื่อ
อยากจะร่วมบุญร่วมถวายพระไตรคณะมาทางนี้เลยจ้ามานะมานะมานีมานะ
มาปีที่ผ่านมาดวงไม่ค่อยจะดีนะครับเราก็แตะไปโดงศพเลยรับแต่สิ่งดีๆปี66นะครับใกล้จะมาถึงแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่กี่ชั่วโมงก็
อันนี้หนูฉีกเข้าไป
ต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญโลงศพทำพระขาวห่อศพทำศพและญาตินะครับทำบุญโลงศพนะอันนี้สองแรงนะครับอันนี้สองแรงมากนะครับ105
สาธุ
บาทกี่ชั่วโมงนะครับเราจะได้โชคดีมีชัยต้อนรับปีใหม่กันนะ
ด้านล่างแม่ด้านล่างจ้ะ
สาธุแล้วเกิดปีจอหมานะจ๊ะ
มีไหมโยม
สร้างกันนะโยมนะ
จะร่วมด้วยช่วยกันคนละแบงค์คนละใบโยม
เรามาเราไม่ได้สร้างนะเราก็เป็นไปปิดทอง ลูกนิมิตที่โบสถ์
ที่ดินถวายวัดนะโยมนะ
ปูกระเบื้องด้วยนะจ๊ะ
ซื้อที่ดินถวายวัดหรือจะทำกระเบื้องนี้
เสร็จแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ <laughs> ทำบุญครบแล้ว นี่จ๊ะทำบุญแล้วก็ได้วัตถุมงคลมาจ้ะนี่ ได้หลวงปู่สุ่มนะจ๊ะหลวงปู่สุ่ม ที่รักและเคารพของเรานะจ๊ะได้เหรียญมาเยอะเลย ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มากราบหลวงปู่สุ่มกันต่อนะจ๊ะ ในวิหาร อนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ๊ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะจ๊ะวันนี้ก็มา ฝังลูกนิมิตปิดทองได้ทำบุญนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง ไปแล้วหนึ่งวัด <laughs> คือวัดโหลมเนาะวัดหลวงปู่สุ่มยังเหลืออีกวัดหนึ่งวัดสกัดน้ำมันคงจะไปพรุ่งนี้จ้ะ <laughs> อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะจ๊ะทุกคน ถูกนะจ๊ะ ปูนก็มานะนี่